เดือดรัสเซียรับคำท้ามาครง พร้อมวันไหนนัดมาจะจัดนุกชุดใหญ่ให้รับประทาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะยังมาตามติดสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียกับฝรั่งเศส ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนั้นมันก็มีความเข้มข้นขึ้นทุกทีนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์ตรงบริเวณสถานที่จริง นั่นก็คือสถานที่เมืองคาคีฟนะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันนั้นเรียกได้ว่าก็มีการโหมกำลังเข้าใส่กันทั้งทางฝั่งรัสเซียและยูเครน ขณะเดียวกันทางด้านการทูตของชาติสมาชิกนาโต้ทางฝั่งตะวันตกและก็อเมริกานะครับ มันก็มีความเข้มข้นไม่แพ้กันเหมือนกัน โดยเฉพาะชาติสมาชิกนาโต้ที่เสียงดังกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่ามีระเบิดนิวเคลียร์ประจำการ นั่นก็คือประเทศฝรั่งเศส เรียกได้ว่าฝรั่งเศสนะครับออกวาทกรรมทีไรนะครับ เรียกว่าสนั่นสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วยุโรปเลยก็ว่าได้ แม้แต่ประธานาธิบดีปูตินก็ต้องรับฟังคำเตือนหรือว่าวาทกรรมที่ออกจากปากของประธานาธิบดีมาครง ซึ่งหลังจากที่ประธานาธิบดีมาครงได้ส่งคำเตือนไปยังประเทศรัสเซีย โดยข้อความนั้นเขากล่าวว่า การบุกยูเครนเนี่ยเขารับทราบ แต่ถ้าหากว่ามันบุกเกินไปจนกระทั่งฝรั่งเศสเนี่ยทนไม่ได้ มันก็ถึงเวลาคงไม่มีการปฏิเสธเรื่องการแทรกแซง ซึ่งก็คือการแทรกแซงอย่างเต็มรูปแบบนั่นเอง นี่ก็คือคำกล่าวของประธานาธิบดีมาครงที่ส่งคำเตือนไปถึงประธานาธิบดีปูติน เรียกได้ว่าประธานาธิบดีมาครงนั้นส่งคำเตือนตรงไปถึงประธานาธิบดีปูตินว่าอย่าทำให้ฝรั่งเศสนั้นต้องรำคาญมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อฝรั่งเศสอดทนไม่ไหวฝรั่งเศสก็จะทำการแทรกแซงอย่างเต็มรูปแบบ อันนี้ก็คือแปลเป็นภาษาชาวบ้านเราธรรมดานะครับว่ามาครงนั้นเขารู้สึกแบบไหน ซึ่งความหมายของการแทรกแซงของฝรั่งเศสนั่นก็คือการส่งทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ และก็ส่งกำลังทหารไปช่วยยูเครนในการรบในพื้นที่ของยูเครนเอง ทีนี้เราลองมาดูทางฝั่งของรัสเซียดูบ้างนะครับ ว่าเขามีปฏิกิริยาอะไรบ้างจากการที่ฝรั่งเศสนั้นได้ส่งคำเตือนออกมา ก่อนหน้านี้นะครับ ในวันที่มีการประกาศชัยเฉลิมฉลองชัยชนะในวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ประธานาธิบดีปูตินได้มีการกล่าวปราศัยโดยมีไฮไลท์เด็ดที่เรียกว่ามันปรากฏให้เห็นกันนั้นทั้งสิ้นอยู่ 3 ประการนะครับ ประการแรกนั้นปูตินต้องการแสดงให้ชาติตะวันตกได้รับรู้ว่ารัสเซียมีความแข็งแกร่งและมีความเข้มแข็งโดยเฉพาะกองหลังด้านอาวุธนิวเคลียร์ที่เรียกได้ว่ามีความพร้อมที่จะโจมตีชาติตะวันตกได้ทุกเมื่อนะครับหากว่ามีการคุกคาม ในข้อที่ 2 ก็คือปูตินนั้นนะครับขณะที่ร่วมงานแสดงในวันนั้นนะครับในวัน Victory Day นะครับมันก็มีบุคคลคนหนึ่งที่สวมสูทชุด ในมือของเขานั้นก็มีการถือกระเป๋าตรงนั้นนะครับ เรียกว่าเป็นกระเป๋าโดมเดย์หรือบางทีอาจจะเรียกว่าเป็นพวกสนามฟุตบอลชายสำหรับการกดนิวเคลียร์เดี๋ยวนั้นเลย หากว่ามันมีความจำเป็น ซึ่งมันก็เป็นที่ต้องทำการปล่อยในขณะที่ประการที่ 3 นั้นก็คือว่าในวัน Victory Day นะครับมักจะมีการแสดงพวกจอ LCD เป็นจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่ แล้วก็ต้องมีการรันเลือกคำสรรเสริญรัสเซียว่าชัยชนะนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งปูตินนั้นก็รู้ดีนะครับและก็อ่านเกมของนาโต้ขาดว่าชาติตะวันตกเหล่านี้นะครับกำลังเล่นเกมสับขาหลอกกันอยู่ สับขาหลอกกันก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าสนับสนุน บางชาติก็บอกว่าไม่สนับสนุน แต่ท่านผู้ชมครับสุดท้ายแล้วก็ยังไงก็ต้องส่งอย่างแน่นอน ซึ่งประธานาธิบดีมา ปูตินนั้นก็อ่านเกมของนาโต้ขาดว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะมาประลองเรื่องของสงคราม ปูตินยินดีนะครับว่าทางฝั่งรัสเซียนั้นคงไม่ได้มีการเสิร์ฟอาวุธแบบธรรมดาให้แก่กองกำลังนาโต้ถ้าหากว่าจะมีการเข้ามาประจำการในทางฝั่งของยูเครน ความหมายของปูตินนั้นเขาก็จะใช้นิวเคลียร์แรงดันต่ำนะครับที่มีการติดตั้งบนขีปนาวุธ คินซานหรือว่าอิสฮันเดอร์นะครับซึ่งมันก็สามารถยิงได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร และก็จะทำให้ลูกขีปนาวุธเหล่านี้นะครับส่งตรงไปยังกองทหารของนาโต้ที่ประจำการอยู่ในยูเครน ซึ่งมันก็สอดรับกับคำพูดของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนั่นก็คือนายเซอร์เกย์ลาฟรอฟนะครับซึ่งถือว่าเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียที่ยาวนานมาร่วม 20 ปี และในปีนี้เขาก็ได้รับเกียรตินะครับให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในตำแหน่งเก้าอี้เดิมนะครับซึ่งเขาก็กล่าวว่านะครับยอมรับเงื่อนไขที่ผู้นำของฝรั่งเศสนะครับบอกว่านาโต้ช่วยกันรณรงค์ส่งทหารเข้าไปยังยูเครนและก็ส่งมารบกับรัสเซีย เซอร์เกย์ลาฟรอฟนะครับเขาบอกว่าก็เอาเข้ามาสิยินดีเสมอนะหากว่าชาติตะวันตกอยากจะมาลงกันในพื้นที่ของสนามรบยูเครนเหมือนประหนึ่งว่ารัฐมนตรีรายนี้นะครับต้องการจะชักชวนให้เติมกำลังกันเข้ามาโดยเฉพาะทหารนะครับเรียกได้ว่าเติมกันเข้ามาในพื้นที่ของยูเครนซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ประลองยุทธกัน แต่จะไม่เกี่ยวกับชาติอื่นๆ เช่นโปแลนด์ไม่เกี่ยวกับโรมาเนีย ไม่เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกา ไม่เกี่ยวกับประเทศในทะเลบอลติก ซึ่งเขาต้องการที่จะรบกับรัสเซีย ซึ่งเขาบอกว่าขนเข้ามาได้เลยทั้ง F16 F15 F35 หรือว่าบรรลุต่างๆ ที่ชาตินาโต้คิดว่ามีแล้วจะสามารถมาต่อกรกับทางฝั่งรัสเซียได้ ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดของชาตินาโต้ที่ทำผิดข้อสัญญาในการที่เอาอาวุธจากชาติอื่นๆนะครับมาลบลานมารุกรานกับทางฝั่งของรัสเซีย ซึ่งรัสเซียเขาก็บอกว่าการกระทำแบบนี้นะครับเขามีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะทำการไปโจมตีฐานทัพต่างๆอย่างเช่นฐานทัพอากาศในประเทศนั้นๆซึ่งมันก็เป็นต้นสังกัดที่มีการปล่อยขีปนาวุธหรือไม่ก็เครื่องบินต่างๆออกมาจากบริเวณนั้นนะครับซึ่งการปล่อยขีปนาวุธหรือว่าเครื่องบินต่างๆออกจาก ฐานทัพอย่างเช่นโรมาเนียนั้นรัสเซียก็บอกว่าเขามีสิทธิ์นะครับที่จะทำการไปทำลายฐานบินที่โรมาเนียเพราะว่า F-16 นั้นมันบินขึ้นมาจากที่นั่นเรียกได้ว่าเป็นวาทกรรมที่ดุเดือดที่มันเกิดขึ้นจากทางฝั่งของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย ในขณะเดียวกันนะครับปูตินนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดีปูตินได้มีการสั่งให้หน่วยนิวเคลียร์ในทางยุทธวิธีนะครับทำการซ้อมรบอย่างเร่งด่วนซึ่งก็หมายถึงการซ้อมรบแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นการส่งสัญญาณตรงไปถึงนาโต้แล้วแต่ว่าการปล่อยขีปนาวุธดังกล่าวนั้นก็คงจะเกิดขึ้นบนดินแดนของยูเครนในความเป็นจริงก็คือว่าปูตินนั้นกำลังวิเคราะห์สถานการณ์นะครับกับฝ่ายความมั่นคงนะครับแล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นกันว่านาโต้นะครับเวลาจะทำอะไรก็ตามนะครับแต่เมื่อพวกเขานั้นมักจะมีการโปรยข่าวออกมาก่อนเหมือนกับกรณีที่จะมีการส่งรถถังรถยนต์ยานเกราะเข้ามาเขาจะไม่กระทำการในทันทีแต่พวกเขานี้นะครับจะทำการปล่อยข่าวล่วงหน้าแบบนี้เป็นประจำอยู่เสมอ จนกระทั่งพวกเขาก็ดำเนินการส่งมันเข้ามาจนได้ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ